จากคำถามนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าจะเป็น สวิทชิ่ง แบบ Flyback Converter หรือว่าจะเป็น Half Bridge Converter ก็คือ สอง แบบนี้มันจะโครงสร้างการจัดวงจรมันจะต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวเอาคลิปตัวนี้มาให้ดูแล้วกันเป็นสเต็ปการเช็คของแบบ Flyback Converter อันนี้คือการชี้จุดจาก Layout ของตัวเครื่องนะ ไม่ได้ลง detail ที่เป็นวิชาการหรือว่าทฤษฎีอะไรนะ เจอฟิวส์ขาดอย่างแรกที่ต้องทำเลยคือเช็ค MOSFET นะครับ เช็คไดโอด bridge นะครับ สองตัวหลักๆเนี้ยนะครับที่จะทำให้ฟิวส์ขาดได้นะครับ อยู่ดีๆฟิวส์มันไม่ขาดเองอยู่แล้วนะครับสองตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งช็อตเนี่ยจะทำให้ฟิวส์ขาด หรือนะครับตัว C filter เองเนี่ยนะครับถ้าค่าความจุมันลดลงไปมากๆเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้ฟิวส์ขาดได้เหมือนกันนะครับภาคจ่ายไฟ สวิทชิ่ง แบบ Flyback Converter หรือ Forward Converter เนี่ยถ้า ไอ ซี ช็อตเนี่ยทำให้ฟิวส์ขาดได้เหมือนกันนะครับ ไอ ซี นะครับขณะที่เรายังไม่เสียบไฟเข้าไปเนี่ยเบื้องต้นเราสามารถวัดโอห์มได้นะครับเช็คเบื้องต้นโดยการวัดโอห์มทำได้นะครับบางวงจรจะมีไดโอดเออไม่ใช่จะมีซีเนอร์ไดโอดต่ออยู่ที่ขาเจ็ดด้วยนะครับเช็คซีเนอร์ไดโอดด้วย แต่บางวงจรก็ไม่มีนะครับอันนี้ไม่ต้องงง การออกแบบวงจรที่ดีก็ควรจะมี แต่ว่าบางวงจรไม่มีคือตัดออกไปก็ประหยัดต้นทุนในการผลิตของเขานะครับ เพราะว่ามันไม่มีก็ได้